ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และ สาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมก็ขอสวัสดีพี่น้อง FC soonthornchai นะครับ วันนี้ก็นำสาระดีๆมาแบ่งปันนะครับ กับสูตรการทำจุลินทรีย์นมนะครับ ซึ่งต้องใช้เวลาในการหมักเนี่ยประมาณ 3 วันเป็นอย่างน้อย 3-7 วันนะครับ แล้วก็ในแต่ละวันก็ จะต้องเปิดฝาเพื่อให้เขารับออกซิเจนเข้าไปช่วยนะครับ แล้ว ประโยชน์ที่จากการใช้จุลินทรีย์ชนิดนี้ก็ช่วยบำรุงไม้กระถางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอนก็สามารถทำได้ แล้วก็ ตระกูลอโกนิมานะครับ ไม้ ประดับมงคลต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ถือว่าได้ผลเร็วดีทีเดียวนะครับ เป็นอีกหนึ่งสูตรที่ อยากจะนำมาแบ่งปัน นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในชื่อสูตรนี้เขาเรียกว่า จุลินทรีย์นมนะครับผมน่าสนใจมาก เดี๋ยวไปชมกันครับว่ามีส่วนประกอบส่วนผสมอะไรบ้าง ซึ่งหาได้ง่ายตามท้องตลาด แล้วก็ทำได้ง่ายมาก ได้ผลเร็วนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ นี่ครับ ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ สำหรับชนิดแรกก็จะเป็น ผงชูรสนะครับเนี่ย1ช้อนโต๊ะ หรือภาษาวิทยาศาสตร์ก็เรียกว่า โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับผม ครับก็ได้ผงชูรส1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ถัดมานี้ ก็เป็นยาคูนะครับ ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้นะครับ เพราะว่า เขาจะมีส่วนผสมของจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะครับ เดี๋ยวดูตัวเลขนิดนึงครับ เขาให้ตัวเลขมา 8 ล้านตัวนะครับผม นะครับ แล้วก็มีน้ำตาลอยู่ 18% มีเขาเรียกว่า นมคืนรูป ขาดมันเนยนะครับผมนี่คือส่วนประกอบที่สำคัญนะฮะ ถ้าใช้ยี่ห้ออื่นก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ ที่ใช้กันก็จะเป็นยี่ห้อนี้เลยครับ เพราะว่ามี จุลินทรีย์ตัวสำคัญที่ มีประโยชน์ต่อพืชผักต่างๆนะครับผม ขออภัยนะก็สามารถใช้ กับผักต่างๆได้ดีทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผักกาด ผักโขม กะหล่ำหรือว่า กวางตุ้งได้หมดนะครับผมได้ผลดีทีเดียวแล้วก็ จะไม่ค่อยมีหนอนแมลงมารบกวนด้วยนะครับ ยาคูนะครับยี่ห้อนี้เลยนะครับผม นะครับ80 มิลลิลิตรก็คือ 1 ขวดนะครับใช้1ขวดนะครับสูตรนี้ง่ายๆเลย แล้วก็ถัดมานะคุ้นหน้าคุ้นตาสำหรับ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ M150 มีส่วนผสมอะไรบ้างที่ น่าสนใจก็คือมีวิตามิน ที่สำคัญต่อ ร่างกายหรือว่า สำคัญต่อพืชผักได้เหมือนกันนะครับก็มีวิตามิน B3 แล้วก็ B5 B6 และ B12 นะครับค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ B3 B5 B6 และ B12 นะครับนี่ครับ มีอยู่ในเครื่องดื่มชูกำลังชนิดนี้ครับก็ใช้เพียง 1 ฝาเท่านั้นนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นยี่ห้อนี้ครับที่ ใช้กันนะและถัดมานี่ก็คือเป็น นมวัวนะครับนมโคสด 100% นะครับผมหรือนมพัชไหลนะฮะอันนี้เป็น1ถุง1กล่องนะครับ200 มิลลิลิตร นะครับ นี่สัดส่วนนี้ง่ายๆครับตัวนะครับก็เป็น ชูรส1ช้อนโต๊ะแล้วก็มียาคู1ขวดนะครับเป็นขวดขนาด80 มิลลิลิตรแล้วก็ M150 เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ย1ฝาครับผมแล้วก็ มีนมโคพัชไหลเนี่ยครับ200 มิลลิลิตรนะครับในสัดส่วนนี้แล้วก็นำมาผสมให้เข้ากันนะฮะ ก็เทผสมไปเลยนะครับผม นี่ครับ ขั้นตอนง่ายๆนำมาแบ่งปันนะครับ ใช้ดูแลพืชผักหรือว่าไม้ประดับ หรือจะเป็นบอนสีนะครับ แล้วก็หมักไว้ก็ประมาณ3หรือว่าจะเป็น7วันก็ ทำได้นะครับผม นะฮะ M150 1ฝาครับผม นะ ทำให้ดูกันแบบชัดๆนะครับ นี่นะครับสัดส่วนประมาณนี้ครับ เติมลงไปครับผม ก็จะมีกลิ่นหอมหวานเย็นนิดนึง ในช่วงหน้าฝนหรือหน้าแล้งเนี่ยก็น่าทำมากนะครับจะช่วยฟื้นฟูให้ พืชผักหรือว่าไม้มงคลต่างๆไม้กระถางนะ สดชื่นขึ้นมาเนี่ยเห็นได้ไวมากนะฮะพิสูจน์มาแล้วนะแล้วก็ ไว้ก็เป็น นม จืดตรงนี้แล้วก็ผสมสัดส่วนตรงนี้ให้ได้แล้วก็จะเทเข้าไปนะฮะ คนให้เข้ากันนะจะมีสีประมาณนี้ครับ ก็จะเทใส่ขวดแล้วก็ปิดฝาไว้นะ เป็นวิธีการง่ายๆนำมาแบ่งปันนะครับ ชูรส นมโคสด แล้วก็ M150 แล้วก็ยาคูนะครับ เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับสำหรับ จุลินทรีย์ชนิดนี้นะครับยาคูเนี่ย80 มิลลิลิตรเนี่ยมี จุลินทรีย์ที่มีชีวิตเนี่ย 8,000 ล้านตัวนะครับผมข้อมูลนี้ระบุไว้ข้างขวดตรงนี้เลยนะฮะ ยี่ห้อนี้เลยนะครับยี่ห้ออื่นไม่แนะนำนะฮะ แนะนำเป็นยี่ห้อนี้ครับ นะครับ จากนั้นก็จะใช้ความสามารถพิเศษในการเท ตวงเทลงไปเลยนะตรงนี้ครับ ผสมลงไปกับนมที่เตรียมไว้นะครับ โอเคครับสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ การทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์ นมสดนะครับ นมโค 100% ครับผมแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับเก็บไว้ในที่ร่ม แล้วก็มาเปิดฝาให้เขาได้รับออกซิเจนในทุกๆวันครับ นี่ครับ เขย่าให้เข้ากันครับ เรียบร้อยครับวิธีการง่ายๆครับ ก็ลองไปปรับใช้ สำหรับในช่วงนี้ถือว่าเหมาะมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับโชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ